บุฟเฟ่ปิ้งย่างมีกุ้งแม่น้ำนะคะ ราคาสุดคุ้ม ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทร้านนี้เลยค่ะ
กับ
กูรูกิวค่ะ อยู่แถวสะพานควายโปรลับๆนะคะ
เป็น
มีเฉพาะวันอังคารถึงวันศุกร์ก่อนบ่ายสามแล้วก็หลังสามทุ่มเอาใจสายเนื้อนะคะ
เอาค่ะ
ด้วยเนื้อติดมันเนื้อจำแลงแล้วก็ลิ้นวัวค่ะกินเนื้อนะคะ
ส่วนใครไม่
มาทางนี้เลยค่ะ หมูหินอ่อนคุโรบุตะเบคอน และก็อกเป็ดค่ะได้กินกุ้งแม่น้ำแบบไม่อั้นนะคะ
ราคานี้ยัง
หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ที่สุดนะคะ
แล้วที่ปัง
ก็คือแซลมอนซาชิมินะคะแลกกันสดๆเลยค่ะอีกเยอะเลยค่ะ
ยังมีเมนู
นี่แค่น้ำจิ้มน้ำจิ้มนะจ๊ะในการกินโปรนี้นะคะ
กติกา
เพียงแค่มาก่อนบ่ายสามนะคะ หรือว่าหลังสามทุ่มสามารถกินได้ถึง
ค่ะ
สอง ชั่วโมงเลยค่ะอันนี้คือคุ้มมากเลยนะคะ
ราคา
เพราะว่าบางเมนูนะคะ จะอยู่ในราคา เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แล้วอย่างเมนูกุ้งแม่น้ำหอยแมงภู่นิวซีแลนด์แล้วก็แซลมอนซาซิมิราคาบุฟเฟ่แปดร้อยแปดสิบแปด
เจ็ด จะอยู่ใน
บาท แต่เขาทำดีทำถึงนะคะ มาจบในราคานี้ถือว่า happy สุดๆเลยค่ะ ใครที่กำลังหาร้านบุฟเฟ่ปิ้งย่างนะคะ
ค่ะ
ที่คุ้มนะคะ แนะนำนะคะที่นี่เลยนี้นะคะ
ช่องค่ะ
รีวิวร้านนี้นะคะ บ่อยมากเพราะว่าเรากับแม่ชอบทางน้ำจิ้มนะคะ
ชอบ
แล้วก็วัตถุดิบของเขานะคะ แลกกันจานต่อจานเลยค่ะ แล้วราคานี้นะคะ คนที่ชอบกินแซลมอนนะคะ กินแบบไม่อั้นเนื้อแบบเรานะคะ
สาย
ได้กินลิ้นวัวแบบไม่อั้นนะคะ ดีต่อใจมากทำเมนูสุดฮิตใน
เดี๋ยวจะมา
TikTok นะคะ ที่สามารถทำในร้านนี้เพราะว่าเขามีกุ้งแม่น้ำค่ะ
ได้
สดๆ เด้งๆนะคะ แล้วก็หัวมันกุ้งเยิ้มๆแบบนี้เลยแม่เรานะคะ
แล้ว
ก็ชอบกินหัวกุ้งมากๆแต่เราจะทำเมนูนี้ค่ะข้าวกุ้งแกะค่ะราดน้ำจิ้มซีฟู้ดกินสุดๆใครที่ชอบซดน้ำร้อนๆนะคะ
เลยค่ะ น่า สุด
เพิ่มหม้อชาบูได้นะคะ ในราคา เก้าสิบเก้าบาท
กิน
ข้าวเสร็จนะคะ ก็ต้องกินหวานสามารถกด
ค่ะ
save คลิปนะคะ แล้วก็ไปกินตามกันได้นะคะ
พิกัดนะ
สะพานควายค่ะ อยู่ในโครงการเดอะฮับอยู่ห่าง
แล้วก็อยู่
บี ที เอส สะพานควาย เจ็ดร้อย เมตรเองค่ะ กูรูกิว